สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเจ้าตัว Bobber Black นะครับผมวันนี้ผมจะให้ดูเอ่อ Bobber Black คันนี้นิดนึงนะครับ อาจจะแต่งไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีตัวรายละเอียดแนะนำนิดนึงนะครับ พวกบังโคลนหลังนะครับ เป็นบังโคลนแต่งนะครับแล้วก็เป็นพวกขาป้ายพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับ พวกนี้นะครับก็จะมารีวิวให้ดูกันครับ ตัว Bobber Black คันนี้ครับก็ ถ้าเป็น Bobber ธรรมดาเริ่มจากนี้ก่อน Bobber ธรรมดาจะเป็นดิสหน้านะครับดิสหน้าจะเป็นดิสหน้าเดี่ยวนะครับไม่ใช่ดิสหน้าคู่ อันนี้จะเป็น Bobber Black Bobber Black เนี่ยคือจะเป็นดิสหน้าคู่นะครับล้อหน้าก็จะเล็กลงมาเป็น สิบหก เหมือนกันนะครับน่าจะใช่นะครับอ่ะเป็น สิบหก เหมือนกันครับ สิบหก เหมือนกันหน้าหลังนะครับ อันนี้จะดูหน้าเตี้ยหน่อยยางแก้มสูงนิดนึงนะครับ มาดูเรื่อง อย่างแรกเลยคือแฮนด์นะครับ แฮนด์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแฮนด์ของที่ร้านเรานะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ทรงปีกนกนะครับ เอาไว้สำหรับทำไว้สำหรับ Bobber โดยตรงนะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างเอียงเข้าหาตัว Bobber เนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเอนตัวไปหา ไปหาแฮนด์เดิมเยอะมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เห็นไหมครับ ผมนั่งสบายๆครับ หลังตรงธรรมดา สามารถเอื้อมมือไปเนี่ยจับแฮนด์ได้เลย ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องก้ม ไม่ต้องแบบอย่างนี้เลยนะครับ Bobber จะมี สองประเด็น ถ้าคนชอบแฮนด์เดิมอยู่แล้วนะครับ ผมก็แนะนำเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ของยี่ห้อโมโทนนะครับ ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเพื่อเอียงเข้าหาตัวนะครับ ตัวนั้นก็จะขี่ง่าย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเปลี่ยนแฮนด์เลย ถ้าเป็นแฮนด์แฮนด์ทรงปีกนกตัวนี้ครับ ก็จะทำมาตรงสเปคกับ Bobber เลยนะครับ ก็จะเอียงเข้ามาหาตัวแบบขี่หลังตรงธรรมดาธรรมดาสบายๆนะครับ ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องเอื้อมมือแบบก้มลงไปอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งราคาแฮนด์นะครับอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ชุดสายเปลี่ยนใส่คลัตช์หนึ่งเส้น มีตัวต่อสายเบรกตัวนี้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนอีกแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้น ก็คือเสร็จแล้วสมบูรณ์ครับเนี่ยครับ ก็ได้แฮนด์ที่ขี่สบายๆ แบบไม่ต้องอันนี้เยอะมากแล้วนะครับ ต่อมานะครับคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้จะเป็นของอนาล็อกนะครับ ตรงตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้เลย ไม่ต้องแปลงนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆ จิ๋วๆ ใส่กับตัวเนี้ยขาไฟเลี้ยวตัวเนี้ยเป็นขาไฟเลี้ยวเดิม แต่อันเนี้ยเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ สามารถเอามาใส่เข้ากับขาไฟเลี้ยวเดิมได้เลย อันนี้อยู่คู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีกาดมะน้ำคันนี้ที่ทำไปมีกาดมะน้ำอีกหนึ่งตัวกับกันแข้ง กาดมะน้ำอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับกันแข้งอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ คันนี้ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือยางข้างถัง ยางข้างถังก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นงานอังกฤษ ของยี่ห้อโมโทนนะครับอยู่ราคา สองพันแปดร้อย บาท ส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโช้คหลังครับ ส่วนใหญ่นะครับผมแนะนำนะครับ Bobber ยังไงต้องเปลี่ยนโช้คครับตัวนี้แนะนำจริงเพราะว่าใส่ตัวโช้คของ Öhlins นะครับค่อนข้างที่จะนุ่มขึ้นนะครับไม่ เวลาตกหลุมอะไรเงี้ยมันจะไม่สะเทือนขึ้นหลังมากสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ถือว่า soft ลงกว่าโช้คเดิม ถามผมเลยผมเป็นคนขี่เหมือนขี่มาเนี่ยครับขี่เล่นนะครับก็รู้แล้วก็เห็นผล ว่ามันต่างกันจริงๆ <coughs> ต่อมาครับคันนี้ที่เด็ดๆเลยที่ผมชอบนะครับ บังโคลนหลัง บังโคลนหลังของงานของร้านเรานะครับอันนี้เป็นบังโคลนมีเนียมนะครับที่ตีขึ้นมานะครับแล้วก็ทำขาด้วยเป็นอลูมิเนียมอันนี้ก็อยู่ที่สั่งสีได้นะครับเป็นบังโคลนหลังทำสีดำด้านกับดำเงาสามารถสั่งทำได้เลยนะครับ ระยะของบังโคลนเนี่ยก็หนึ่งไม่สั้นมากครับแต่น้ำก็ดีดเหมือนกันแต่อยู่ที่ทรงรถของแต่ละคันนะครับว่าใครจะแต่งแบบไหนแต่อย่างนี้คันนี้ใช้บังโคลนหน้าเดิม ใช้สรีระของเดิมนะครับเราจะย่นไม่สั้นมากก็จะใช้ประมาณสักแค่นี้กำลังสวยครับผม ก็จะอยู่ถ้าเปรียบเทียบนะครับจากตรงนี้ center เนี้ยก็คือเปรียบเทียบประมาณจาน center อยู่ประมาณจานดิสนะครับ คันอื่นตัดท้ายนะครับแล้วรถปกติแต่คันนี้แค่ย่นบังโคลนเข้ามานะครับก็คือเปลี่ยนบังโคลนหลังระยะก็คืออยู่แค่ประมาณจานดิสส่วนขาตัวบังโคลนหลังเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับราคาอยู่ประมาณนี้ทั้งชุดเลยนะครับมีแค่บังโคลนหนึ่งตัวและขาสองสองเส้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ขาป้ายทะเบียนข้างขาป้ายทะเบียนข้างเนี่ยก็อยู่ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นป้ายทะเบียนแบบพับได้ ส่วนเราถอดบังโคลนหลังเดิมออกไฟเลี้ยวไฟท้ายอ่ะอยู่ไหนล่ะอ่าตัวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นอยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนตัวเนี้ยเราต้องซื้ออะไรบ้างครับเวลาเราเปลี่ยนไฟเลี้ยวซื้อปลั๊กไฟเลี้ยวครับ เป็นชุดปลั๊กชุดใหม่นะครับหนึ่งตัวแล้วก็มีขาไฟเลี้ยวหลังซ้ายขวาแล้วก็มีไฟเลี้ยวครับอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น Rizoma นะครับตัวตัวขับ S นะครับที่มีไฟเลี้ยวไฟท้ายทุกอย่างอยู่รวมกันทั้งหมดนะครับเราก็เลยจะไม่จำเป็นต้องใช้ไฟท้ายอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดู มาอันนี้คือไฟท้ายนะครับ แล้วก็เป็นไฟเบรก ไฟท้ายก็ไฟเบรกนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวผมเปิดเป็นไฟผ่าหมากมาเลยกันนะครับ ให้เห็นไฟเลี้ยวครับอยู่ในครบเซตนะครับ ยังไงเห็นแน่นอน ตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ประมาณคู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับแล้วก็ เอ่อตัวขาอยู่มันเจ็ดร้อยกว่าบาท ส่วนปลั๊กก็อยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ชุดนี้สามารถซื้อแล้วก็ติดตั้งเองได้นะครับ แล้วก็คันนี้ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาคือแหลกกระเป๋า แหลกกระเป๋านะครับ อันนี้ก็เป็นงานสร้างขึ้นมานะครับ ที่ร้านเราสำนักเรารับสร้างอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ลูกค้าเอากระเป๋ามา มีกระเป๋าทรงไหนเราก็มานั่งดีไซน์กันนะครับ ช่วยกันดีไซน์ว่าอยากได้แบบไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าค่อนข้างที่จะออกทริปนิดนึง ก็จะใช้กระเป๋าใบใหญ่ ประมาณไซส์ประมาณขนาดนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะมากครับ มีอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ คันนี้แต่งไม่เยอะนะครับ แต่ก็อยากมารีวิวให้ดูกัน อยากมาแนะนำกันนะครับว่าส่วนใหญ่ Bobber ที่โดนใจสุดคือแฮนด์กับ บังโคลนหลังเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นงานตกแต่งแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ